สนับสนุนรายการโดย OR รวมพลังร่วมสร้างเพื่อทุกวันที่ดีขึ้น 60 ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบ้านไม้ใจกลางเมืองที่ออกแบบให้ประหยัดพลังงาน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ได้บรรยากาศเหมือนอยู่บ้านในต่างจังหวัดเลยค่ะ มาคุยกับเจ้าของบ้านกันนะคะ ครูกล้วยโยคะนมัสเตนมัสเต
นมัสเตค่ะ
ครูกล้วยคะแนวคิดในการออกแบบบ้านไม้ใจกลางเมืองแบบนี้คืออะไรคะ
บ้านหลังนี้สืบเนื่องมาจากการที่เราสะสมไม้เป็นคนชอบไม้เก่าสะสมมาเรื่อยๆจุดประสงค์แรกเลยสะสมเพื่อที่จะนำไปสร้างเป็นสถานปฏิบัติธรรมที่จังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วจากสถานปฏิบัติธรรมมาเป็นบ้านหลังนี้เนี่ยเพราะอะไรคะ
เพราะว่าสะสมไม้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆคนแก่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราจะไปคุมงานก่อสร้างที่นู่นเดินทางไปมาเราคงอาจจะไม่ไหวก็เลยมีที่อยู่ตรงนี้ก็เลยเอาตรงนี้แหละค่ะตรงข้ามบ้านเดิมแล้วสะดวกมาก
สะดวกในการคุมงาน
เพราะว่าบ้านหลังนี้มันออกแบบโดยสถาปนิกค่ะไม่มีสถาปนิกก็เลยต้องคอยดูตลอดเวลา
หมายถึงว่าครูกล้วยนึกเองอยากได้เองเอาแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ เอาแบบนี้
ช่างปวดหัวไหม
ปวดหัวค่ะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือบอกช่างว่าไม้พื้นที่ยาวเนี่ยเราจะไม่ตัดเลยรักษาความยาวของไม้ค่ะ
ใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ก็คือไม้พื้นที่สะสมไว้เนี่ยให้คุ้มค่าที่สุด
ทั้งไม้พื้นประตูหน้าต่างราวบันไดทุกอย่างสะสมมานานมาก
ไม้พื้นเหล่านี้มาจากไหนคะที่สะสมไว้
เคยเห็นรถบรรทุกสมัยก่อนไหมคะที่เขาจะมีขอบทางด้า
ด้านข้าง
นข้างเป็นไม้
ก็คือสะสมไม้เก่าจากรถบรรทุกมานะคะตอนจะสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ยเห็นว่าเพื่อนฝูงนี่ก็แบบว่าร่วมกันบริจาคมาเลย
ใช่ค่ะ ทั้งเพื่อนฝูงทั้งกัลยาณมิตรค่ะพอทราบว่าเราจะสร้างสถานปฏิบัติธรรมก็ช่วยกันบริจาคเงินเข้ามาเพื่อสร้างสถานธรรม แล้วพอเราเปลี่ยนเป็นมาสร้างที่นี่เรารู้สึกว่าเป็นส่วนตัวเราก็เลยนำเงินที่กัลยาณมิตรทั้งหลายแหล่บริจาคให้เรามามอบให้กับศิริราชมูลนิธิไปทั้งหมดและเงินที่สร้างบ้านนี้ก็เป็นเงินของตัวเอง
แล้วเป้าหมายบ้านหลังนี้เนี่ยสร้างเพื่ออะไรครับเพราะว่าดูแล้วใหญ่โล่งโปร่งสบายมาก
เราได้ช่างมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งมีความชำนาญในการทำไม้เก่ามากค่ะพอสร้างไปสร้างมาช่างบอกว่าครูกล้วยครับรู้สึกว่าจะเหมือนศาลาวัดมากๆเลย แต่ก็จริงค่ะ เพราะเราตั้งใจว่าเราก็จะจัดปฏิบัติธรรมที่บ้านหลังนี้ด้วย
ใต้ถุนโล่งโปร่งสบายนะคะการใช้พลังงานก็จะประหยัดไปด้วยเรื่องของประหยัดพลังงานเนี่ยมีแนวคิดยังไงคะ
เราก็อยากช่วยประหยัดพลังงาน ทุกวันนี้โลกร้อนนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เราใช้หลักธรรมชาติในการออกแบบให้กลมกลืนกับธรรมชาติ ใต้ถุนบ้านที่สูงแบบนี้นะคะ
ค่ะ
เรานั่งเล่นอยู่ใต้ถุนบ้านตอนกลางวันเนี่ย มีลมพัดผ่านเย็นสบาย วัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างเป็นวัสดุที่เรียบง่ายธรรมดาและราคาถูก หลังคาก็เป็นกระเบื้องลอนคู่ธรรมดา
ไฟแล้วคะหลอดไฟ
ไฟเราก็จะใช้เป็นหลอด LED ทั้งหมด
ท่านผู้ชมคะบ้านใต้ถุนสูงแบบนี้3 เมตรนะคะกลางวันเนี่ยลมพัดผ่านเย็นสบายมากนั่งเล่นตรงนี้เป็นจุดรับแขกเลย
ค่ะ เพื่อนฝูงมาก็นั่งคุยกันข้างล่าง แล้วเราก็ใจก็ชอบบ้านใต้ถุนสูง ซึ่งมันเหมาะกับบ้านในเมืองร้อนนะคะ
ค่ะงั้นขอไปดูข้างบนกัน
ค่ะ เชิญค่ะ
ท่านผู้ชมคะขึ้นมาบนชั้น2นะคะลมผ่านเย็นสบายมากเลยครูกล้วยคะคอนเซปต์ตรงนี้คืออะไรคะ
ก็เราต้องการที่จะปลูกบ้านแบบประหยัดพลังงานค่ะ ก็มีหน้าต่างเยอะมากเลย มีรอบทิศทาง ด้านหน้านี่ก็เป็นบานเฟียมทั้งหมด
เปิดโล่งได้เลย
เปิดโล่ง
สังเกตค่ะท่านผู้ชมคะแทบจะไม่เหลือผนังเลยมีแต่บานเฟี้ยมประตูหน้าต่างเพื่อที่จะให้ลมเนี่ยพัดผ่านได้
ค่ะ
แบบนี้นี่แทบจะไม่ต้องใช้เครื่องปรับอากาศเลย
ค่ะ แล้วเราก็มีที่นั่งด้านนอกค่ะ ที่เป็นธรรมชาติ
ขอเข้าไปดูข้างในหน่อยสิคะ
เชิญค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะเดินเข้ามาตรงนี้เนี่ยโล่งเป็นพื้นโล่งๆเลยครูกล้วยแบ่งพื้นที่ใช้สอยยังไงคะ
จะทำไว้ให้เป็นพื้นที่โล่งสำหรับเวลาที่เราปฏิบัติธรรมค่ะ
แล้วตรงนี้คืออะไรคะ
ด้านนี้จะเป็นห้องพระค่ะ สองด้านนี้จะเป็นห้องนอน
ที่นี่มีกี่ห้องนอนคะ
สองค่ะ เป็นห้องนอนเล็กๆ
ทำไมเล็กพิเศษขนาดนี้
<laughs> เล็กพิเศษก็พออยู่
คือเน้นพื้นที่ปฏิบัติธรรมบ้านไม้ ใจกลางเมืองแบบนี้ดูแล้วเป็นสวนด้วย คุณก็ใช้ชีวิตยังไงคะ
เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในแต่ละช่วงชีวิตของเราค่ะ เราน่าจะพึ่งพาตนเองได้ เรื่องอาหารการกินค่ะ เราก็ปลูกผักผลไม้ค่ะ
ที่นี่ปลูกอะไรบ้าง
ทุเรียนค่ะ มะยงชิด ลำไย ลิ้นจี่ แล้วก็ชมพู่มะเหมี่ยว มันจะเป็นไม้ยืนต้น ที่พูดมานี่นะคะ ไม่ใช่ทั้งไร่นะคะ
อย่างละ
อย่างละต้น
ต้น แต่ว่าในอนาคตค่ะท่านผู้ชมคะถ้าต้นไม้โตเนี่ยบ้านนี้จะร่มรื่นมากเลย จะประหยัดพลังงานร่มรื่นน่าอยู่นะคะ เห็นด้านนอกเนี่ยปลูกถั่วเขียวด้วย
ค่ะถั่วเขียวนี่ปลูกไว้ต้มทานด้วยค่ะเพราะว่าถั่วเขียวมีประโยชน์ต่อร่างกายมากแล้วก็พอเราเก็บเมล็ดถั่วเขียวแล้วเราสามารถที่จะกลบต้นมันลงไปในดินเพื่อเป็นปุ๋ยได้เพราะว่าเราปลูกพืชเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี
ที่นี่จะเป็นอินทรีย์หมดเลย
ใช่ค่ะเพราะเราทานเองแล้วก็เพื่อนๆมาทานบ้านนี้ด้านข้างจะไม่ค่อยมีที่ก็จะเป็นปลูกพืชที่ยกลานขึ้นมา พืชก็จะอยู่บนลานเราก็เดินข้างล่างได้เดินรอบบ้านได้ปลูกองุ่นเขียวค่ะแก้วมังกรสีแดงฟักแฟงอะไรที่มันขึ้นลานได้
มีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาตินั่นเอง สนับสนุนรายการโดย บางจากพัฒนานวัตกรรมธุรกิจอย่างยั่งยืนไปกับสิ่งแวดล้อมและสังคม บริษัท BCPG จำกัดมหาชน ท่านผู้ชมคะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะคะที่มีการจัดตั้ง Carbon Market Club นะคะกลุ่มบางจากโดยบางจาก BCPG BBGI เขาชวนพันธมิตรค่ะ 11 องค์กรชั้นนำร่วมก่อตั้งเครือข่าย Carbon Market Club ค่ะเขาจัดพิธีลงนาม MOU ทางออนไลน์กันไปสนับสนุนการซื้อขายคาร์บอนเครดิตและใบรับรองสิทธิการเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนแบบดิจิทัลนะคะเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะ 28 มิถุนายน 2564 นะคะ MOU ซื้อขายคาร์บอนเครดิตกันประเดิมซื้อขายกันไปจริงๆแล้วตามปีพ.ศ.เลยค่ะ 2,564 ตันคาร์บอนไดออกไซด์นะคะไปพูดคุยกับคุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์นะคะซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะคุณชัยวัฒน์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสร้อยฟ้าครับ
คุณชัยวัฒน์คะที่มาที่ไปของการตั้ง Carbon Market Club นี่คืออะไรคะ
เรื่องรักโลกการที่พยายามจะดูแลโลกเพื่อไม่ให้อุณหภูมิของโลกเนี่ยร้อนเกินขึ้นไป 1.5 ถึง 2 องศา เรื่องของ Paris Accord เนี่ยผมว่าพวกเราคงได้ยินกันมาเยอะพอสมควร เรื่องของการเปลี่ยนผ่านทางด้านพลังงานนะครับหรือ energy transitions นะครับที่โลกเนี่ยจะพยายามเปลี่ยนใช้พลังงานสีเขียวพลังงานสะอาดที่เป็นมิตรต่อโลก วันนี้นะครับโลกใบนี้แต่ละวันเนี่ยบริโภคฟอสซิลนะครับเฉพาะน้ำมันดิบเนี่ยวันหนึ่งประมาณ 1 ล้านบาร์เรลประมาณ 160 ล้านลิตรนะครับก็เป็นปริมาณที่เยอะมาก จะไม่บริโภคแหล่งพลังงานจากฟอสซิลเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับผมคิดว่าสุดท้ายเนี่ยก็คงยังจะต้องมีการบริโภคพลังงานจากฟอสซิล ทีนี้อีกวิธีหนึ่งที่จะทำก็คือเราต้องพยายามสนับสนุนให้มีการใช้พลังงานที่เป็นพลังงานสีเขียวพลังงานทดแทนเข้ามาคนที่มาใช้บริโภคโควต้าของคาร์บอนเยอะเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่จ่ายค่าบริโภคคาร์บอน
ใครที่ใช้ฟอสซิลมากปล่อยคาร์บอนออกมาก็ควรต้องเป็นคนที่จ่ายใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้อง
แสดงว่าณวันนี้จะมีอยู่สองฝั่งก็คือฝั่งผู้ที่ใช้คาร์บอนเยอะเป็นฝั่งที่ควรจะต้องชดเชยต้องมาซื้อส่วนฝั่งผู้ขายเนี่ยคือผู้ที่ทำความดีเรื่องของพลังงานสีเขียวและสิ่งแวดล้อมก็จะเป็นผู้ขาย
ใช่ครับก็จะมีสถาบันเป็นสถาบันที่ออกใบ certificate ให้อย่างในเมืองไทยเองเนี่ยก็จะมีสถาบันหลัก2แห่งที่ช่วยออก certificate อันนี้ให้องค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกอีกอันหนึ่งก็คือ REC นะครับซึ่งออกโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับก็จะเป็นการออก certificate กลุ่มคนที่ยังปล่อยอยู่ ก็ถือว่าต้องไปซื้อใบพวกนี้เข้ามาเพื่อจะมาชดเชยกับในที่ผ่านๆมานะครับเมืองไทยเองเนี่ยก็มีการซื้อกันนะครับเป็นครั้งๆไป เราก็มองกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเมื่อเรามีกลุ่มก้อนนะครับของบริษัทหลายๆบริษัทที่เป็นบริษัทที่ผลิตพลังงานไฟฟ้าสีเขียวอยู่แล้วแล้วก็มีใบ cer นะครับไม่ว่าจะเป็น TVER หรือว่า REC อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วมีกลุ่มคือกลุ่มที่เผาคาร์บอนค่อนข้างเยอะต้องการอยู่แล้ว
ค่ะ
ทำไมเราไม่จับมาให้เจอกันนะครับเราฟอร์มมาเป็นกลุ่มเล็กๆเรียกว่า
อืม
Carbon Market Club ก่อนดีกว่านะครับก็เป็นที่มาไปนะครับแล้วเราก็ไปชวนบริษัทองค์กรขนาดใหญ่นะครับเข้ามาร่วมซึ่งทุกท่านนี้เองก็ในอดีตเขามีส่วนร่วมในการซื้อคาร์บอนอยู่แล้วเหมือนเราโทรซื้อของในร้านขายของทั่วไปนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราพยายามสร้างขึ้นมาเป็นแพลตฟอร์มนะครับต่อไปเนี่ยสามารถจะมีแพลตฟอร์มที่สามารถคนมาซื้อแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกัน
อืม ค่ะ คุณชัยวัฒน์คะแบบนี้เนี่ยคนที่ผลิตพลังงานทดแทนทำความดีเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะมีสิทธิ์เข้ามาขายได้เนี่ยใครจะเป็นคนรับรองสิทธิ์ตรงนี้ให้และจะเข้ามาเป็นสมาชิกได้ไหมคะ
เรื่องที่การที่จะรับรองว่าคุณได้ผลิตพลังงานทดแทนจริงนะครับและในการผลิตตรงนั้นเนี่ยคนลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้จริงเป็นปริมาณกี่ตันต่อปีเนี่ยคนที่จะออกใบรับรองใบนี้ก็คือองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกนะครับแล้วก็การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับจะออกเป็น TVER นะครับหรือว่าจะออกเป็น IREC ยืนยันว่าคุณเนี่ยได้ลดก๊าซเรือนกระจกได้จริงพอมีการรับรองจากหน่วยงานทั้งสองหน่วยงานแล้วเนี่ยก็สามารถซื้อขายครับในคลับเล็กๆกันนี้ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะเป็นอย่างเช่นบางจากนะครับอย่างเช่นเครือ CP อย่างเช่นเชลหรือกสิกรเนี่ยอาจจะมีความต้องการว่าปีนี้ต้องการ offset 30% ของ emission ที่ปล่อยไปซึ่ง 30% อาจจะเท่ากับ3ล้านตัน เขาก็จะมาหาซื้อว่าโอเคอาจจะเท่ากับต้องซื้อ certificate เท่า3ล้านตันก็จะมีคนขายก็จะมีคนซื้อก็มีสถาบันที่รับรองโดยองค์กรนานาชาติเนี่ยเป็นคนออก certificate ลักษณะนั้นแล้วคนที่ซื้อพอได้ certificate นี้มาก็จะไปแจ้งนะครับว่าทั้ง UN หรือว่าไปแจ้งที่ตลาดหลักทรัพย์ได้ว่าวันนี้เราเป็นคนที่รับผิดชอบนะเราปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ขนาดนี้หรือมี carbon footprint ขนาดนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะไปหาทางชดเชยโดยการลงทุนเอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนในธุรกิจที่เป็น
ค่ะ อืม
carbon negative ในลักษณะอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ คือเวลาที่เราไปซื้อคาร์บอนเครดิตแล้วเนี่ยเราก็จะบอกให้โลกรู้ว่าเราปล่อยคาร์บอนก็จริงนะแต่เราไปซื้อคาร์บอนเครดิตชดเชยทำความดีตรงนี้แล้ว และถ้ามีผู้ประกอบการสนใจจะเข้ามาเป็นสมาชิกของคลับนี้เนี่ยต้องทำยังไงคะ
สามารถทำได้เลยนะครับติดต่อมาที่บางจากนะครับเรามีหลายๆบริษัทโดยเฉพาะบริษัทข้ามชาติก็เริ่มติดต่อเข้ามาแล้วที่จะเข้ามาร่วม Carbon Market Club ตรงนี้เพื่อจะทำการซื้อขายกันนะครับไม่ใช่เฉพาะองค์กรที่เราสนับสนุนถ้าดูวันนี้เองเนี่ยก็มีบุคคลธรรมดานะครับมีคุณท็อปกับคุณทรนะครับก็เข้ามาซื้อขายนะครับคือแต่ละคนผมว่าทุกวันที่เราเดินทางขับรถเนี่ยเราก็มีการปล่อยคาร์บอนออกมาแล้วถ้าเราต้องการที่จะเป็น Net Zero Society เราก็ไปซื้อมาชดเชยได้เหมือนกันตัวแทนจากสภาอุตสาหกรรมก็เข้ามาร่วมจะมีสมาชิกที่เป็น
ค่ะ
SME อยู่เป็นหมื่นๆรายเนี่ยก็สามารถในอนาคตที่จะเข้ามาร่วมใน2ปีข้างหน้าเนี่ย EU จะประกาศเรื่องของ EU Green Deal
ค่ะ
แล้วเขาก็จะบอกเลยว่าถ้าผู้ผลิตมาจากประเทศพัฒนาอย่างประเทศไทย และกระบวนการผลิตนั้นเนี่ยปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่าโรงงานของเขาใน EU บริษัทต่างๆเหล่านั้นเนี่ยต้องไปเสีย carbon tax
อืม
หรือต้องไปซื้อ carbon certificate ที่ยุโรป ซึ่ง1ตันของ carbon tax ที่ยุโรปเนี่ยอย่างที่เยอรมันเนี่ยอยู่ที่25ยูโรต่อ1หน่วยนะครับหรือที่นอร์เวย์เนี่ยอยู่ที่80ยูโร
ค่ะ
ถ้าคิดเป็นเงินบาทก็ที่นอร์เวย์ประมาณ 2,400 บาทต่อหน่วยเมืองไทยเราซื้อขายกันที่25 บาทต่อหน่วยเพราะ SME ต่างๆถ้าจะต้องมีการส่งออกสินค้าไปยูโรเนี่ยอีก
ค่ะ
2-3 ปีข้างหน้าจะเจอปัญหาเหล่านี้การที่เราตั้งแพลตฟอร์มอันนี้ก็จะเป็นการจุดประกายแล้วต่อไปก็น่าจะเป็นที่พึ่งสำหรับ SME ต่างๆถ้าต้องการจะ export แล้วก็ต้องการที่จะ set off นะครับ carbon footprint ของตัวเองในลักษณะนั้น
ค่ะ คือผู้ประกอบการที่ส่งออกสินค้าไปทางสหภาพยุโรปเนี่ยคุณต้องปรับตัวเลยว่าสินค้าแต่ละชิ้นที่คุณผลิตได้เนี่ยต้องปล่อยคาร์บอนไม่มากไปกว่าสินค้าที่ EU เขาผลิตได้ไม่งั้นคุณต้องไปซื้อคาร์บอนที่เขาเนี่ยคุณมาซื้อในคลับนี้มันถูกกว่าใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช่ใช่ใช่
แสดงว่าแบบนี้ในอนาคตเนี่ยคุณชัยวัฒน์คลับนี้น่าจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะเพราะว่าดูแล้วมันจะเกิดประโยชน์
หวังว่านะครับหวังว่า หวังว่าหวังว่าครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะคุณแม่กลับมาค่ะ
สนับสนุนรายการโดยปตท.สานพลังใจ We Fight Together
108 ปี ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ท่านผู้ชมคะในทุกกิจกรรมทุกงานนะคะผู้นำมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะผู้นำนะคะจะนำพาไปในแต่ละภารกิจให้ประสบความสำเร็จได้ค่ะที่กรมการพัฒนาชุมชนนะคะเขามีโครงการประกวดผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับประเทศประเภทดีเลิศค่ะแต่ว่าก่อนจะมาถึงตรงนี้เนี่ยเขามีการคัดเลือกผู้นำมาจากทั่วประเทศเลยนะคะโค้งสุดท้ายเหลือกัน18ทีมจากทั่วประเทศนะคะจะมาประกวดกันเงินรางวัลนะคะ 1 ล้านบาทนะคะ แต่ที่มากกว่าเงินรางวัลนั้นคืออะไร สอบถามจากอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ท่านอธิบดีคะผู้นำเนี่ยสำคัญมาก
ใช่ใช่
โครงการประกวดครั้งนี้เนี่ยทำเพื่ออะไรคะ
เราอยากให้มีการตื่นตัวขึ้นในพื้นที่โดยพี่น้องประชาชนเนี่ยตื่นตัวกันขึ้นมาช่วยกันนำช่วยกันทำชีวิตครอบครัวตัวเองนะครับ ให้มีความมั่นคงมีความเข้มแข็ง
ค่ะ
แล้วก็เผื่อแผ่ไปยังถึงพี่น้องประชาชนที่เป็นญาติมิตรเนี่ยอยู่ในตำบลหมู่บ้านเนี่ยให้เป็นครัวเรือนต้นแบบขึ้นมานะครับโดยเรามีโก่งธนูโมเดลนี่แหละเป็นต้นแบบ
ที่ลพบุรี
ใช่ใช่ก็ประกอบไปด้วยหนึ่งเนี่ยต้องมีความมั่นคงด้านอาหาร
ค่ะ
ทุกครัวเรือนต้องช่วยกันปลูกพืชผักสวนครัวต้องมีการดูแลสิ่งแวดล้อมคัดแยกขยะทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะครบ 100% ทุกครัวเรือน
ค่ะ
มีการดูแลพื้นที่สาธารณะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชรวมแล้วเนี่ยอยู่ได้ด้วยตัวเอง
ชุมชนเข้มแข็งทั้งเข้มแข็งทางการเงิน
ครับ
เข้มแข็งทางด้านของสังคมและความรักความสามัคคีในชุมชน
ใช่ครับใช่ครับโดยสรุปเนี่ย คือเราอยากเห็นผู้นำซึ่งเราตั้งเป้าไว้ว่าตำบลหนึ่งเนี่ยมีสัก15คนค้นหามาให้เจอแล้ว15คนเนี่ยช่วยกันร่วมกันในการทำให้ทุกครัวเรือนเนี่ยเป็นครัวเรือนที่มีความเข้มแข็ง
ค่ะ
สามารถพึ่งพาตนเองได้ด้วยการน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยนะครับมาใช้ในชีวิตประจำวันเราก็อยากเห็นประเทศของเราเนี่ยมีผู้นำเกิดขึ้นในทุกตำบลทุกหมู่บ้าน
คือวันนี้ต้องบอกว่ามีการประกวดผู้นำจากทั่วประเทศเลยนะคะ
ครับ
โค้งสุดท้ายแล้วเหลือ 18 ทีมนะคะ
ครับ
นี่คือคัดเลือกมาจากทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็หาแชมป์ของเขต แล้วเอาแชมป์ของเขตเนี่ยมาแข่งกันเพื่อเป็นแชมป์ของประเทศทั้ง18ทีมเป็นแชมป์อยู่แล้วนะแต่เราต้องหา champ of the champ เพื่อที่จะเชิดชูเกียรติแล้วก็ให้กำลังใจในขณะเดียวกันเงินรางวัลที่ได้ไปเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขว่าต้องเอาไปใช้เพื่อส่วนรวมนะครับเอาไปใช้พัฒนาเอาไปใช้ดูแลตำบลหมู่บ้าน
ค่ะ คือเงินรางวัลนี่คือ1 ล้านบาท
ครับ
แต่สิ่งที่ได้มากกว่าเงินรางวัล1 ล้านบาทนี่คืออะไร
เรื่องเงินรางวัลเนี่ยมันเป็นแค่แรงจูงใจที่เราจะเชิญชวนทุกจังหวัดทุกตำบลทุกอำเภอเนี่ยให้ช่วยกัน
ค่ะ
ในการที่จะพัฒนาพื้นที่ของตัวเองทุกครอบครัวดูแลครอบครัวตัวเองมันก็กลายเป็นว่าหมู่บ้าน
คือขยายจากครอบครัวขึ้นมา
ถูกฮะคือเพราะว่าถ้าทุกหลังคาเรือนดีตำบลนั้นก็ดี
ชุมชนก็ดี
ชุมชนก็ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้ก็คือว่าพี่น้องประชาชนก็ให้ความสำคัญแล้วก็ลุกขึ้นมาสร้างความมั่นคงด้านอาหารสร้างสิ่งแวดล้อมที่มีความยั่งยืนนะครับแล้วก็ดูแล
ค่ะ
ช่วยเหลือกันมีความรักความสามัคคีเกิดขึ้น
คือทั้ง 18 ทีมนี้นะคะ ก็ต้องมีการนำเสนอนะคะ ให้คณะกรรมการให้คะแนนเพื่อตัดสินว่าใครจะเป็น Champ of the Champ นะคะ
ครับ
การให้คะแนนในช่วงเวลานี้โควิด
เราก็ปรับให้ 18 ทีมเนี่ยรวมทั้งคณะกรรมการเนี่ยใช้เทคโนโลยี Zoom Cloud Meeting นะในการประชุมในการตรวจแต่ก็ไม่ต้องห่วงว่าแม้ว่าคณะกรรมการระดับประเทศเนี่ยไม่ได้ลงพื้นที่ก็จริงอยู่แต่ท่านเป็นผู้มีประสบการณ์ทำงานอยู่ในพื้นที่ชนบทมายาวนานทุกคน
ค่ะ คือเขาคัดกรองมาแล้วจากต่างจังหวัดทั่วประเทศ
ใช่ใช่แล้วก็ในขณะเดียวกันท่านพนักงานอำเภอท่านพนักงานจังหวัดท่านนายอำเภอท่านผู้ว่าท่านก็ช่วยไปเยี่ยมช่วยไปดูเห็นของจริงด้วย
ให้กำลังใจคนทำความดีและนำไปขยายผลต่อไปนะคะ
ครับ ครับใช่จะได้เป็นต้นแบบให้จังหวัดอื่นๆตำบลอื่นๆเขาได้ดู
เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะได้รู้จักกับโครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับประเทศประเภทดีเลิศนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูกับผู้นำการเปลี่ยนแปลงท่านหนึ่งนะคะต้องบอกว่าเขาเกิดมาเพื่อแบ่งปัน ท่านผู้ชมคะผักผลไม้ที่อยู่ตรงนี้นะคะแม่หนูจีนนะคะนำมาจากบ้านเป็นผักปลอดสารด้วยนะคะก็มีการปันสุขให้กับชาวบ้านในชุมชนด้วยแม่หนูจีนที่มาของการมาทำโครงการผักพวกนี้นี่คืออะไรคะ
มาจากที่สำนักงานพัฒนาชุมชน ท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนไปให้ความรู้แล้วก็มีการสนับสนุนทางพัฒนาชุมชนก็พาทำคือผู้นำต้องทำก่อนนะคะ พอทำเสร็จแล้วมันก็เกิดผลผลิตมีเยอะแยะ
ค่ะ
ค่ะ สร้างภูมิคุ้มกันด้านอาหาร ชาวบ้านเรามีอยู่มีกิน
ค่ะ
พอมีเยอะแล้วเราก็แบ่งปันนะคะ พี่น้องจึงเกิดเป็นประตูปันสุขขึ้น
เห็นว่าที่บ้านประตูปันสุขเนี่ยหน้าประตูจะมีผักผลไม้มาแขวนไว้
แขวนไว้ตอน4 โมงเย็นก็จะมีคนผ่านไปผ่านมาเขาก็มาหยิบเอาเลย
รู้ว่าหยิบได้เลย
ค่ะ มีความสุขค่ะที่ได้แบ่งปัน
แม่หนูจินทำแบบนี้ได้กำไรไหมคะ
ได้ค่ะ ได้วันหนึ่งหลายแสนค่ะ
โอ้เป็นยังไงคะ
เวลาเราออกไปไร่ไปนาเราปลูกผักสวยงามก็คือแสนสบายตาที่เรามองเห็นนะคะ
ผักงามๆ
ค่ะผักงามๆแสนที่สองก็คือแสนสบายใจภูมิใจที่เราทำได้ ถึงอายุจะมากแต่เราก็ทำได้ แสนที่สามก็คือแสนสบายกาย กินอาหารไร้สารพิษ แม่อายุ 74 แล้วโรคประจำตัวไม่มีเบาหวานไม่มีความดันไม่มีไม่ได้สะพายถุงยา
เยี่ยมเลย
นะคะเยี่ยมเลยค่ะ <laughs> ก็อยากให้คนอื่นสุขภาพดี
ค่ะ
คนในชุมชนสุขภาพดีเหมือนกัน ทีนี้พอไปเป็นวิทยากรแม่ก็จะไป บรรยายเรื่องนี้แหละนะคะเขาก็ทำตามนะคะ
ค่ะ
ใครๆก็อยากจะสุขภาพดีนะคะ
ค่ะ มีแม่หนูจีนเนี่ยเป็นผู้นำและเป็นครูพาธรรมในชุมชนด้วยนะคะ
อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนย้ำว่าเป้าหมายการประกวดเพื่อค้นหาผู้นำและให้ผู้นำชักชวนทุกครัวเรือนร่วมสร้างชุมชนเข้มแข็งมีความมั่นคงด้านอาหารสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมและสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนในทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ
และทั้งหมดคือ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะพบกันได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะคะทุกวันเสาร์ 7:30 น.นะคะและท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage ที่ขึ้นบนหน้าจอค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ